ดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชมกับ Mitsubishi Triton นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2010 ราคา 95,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเบนซินนะคะ รถสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ แม็กหล่อๆตามรูปเลยนะคะ ด้านหลังลอนกระบะสวยงามค่ะทุกท่าน ปูกระบะมาเรียบร้อยค่ะ สีสันดูดีนะคะ ราคาถูกด้วย สามารถขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้นะคะ 2,400 ซีซีเบนซินค่ะ ราคาถูกเน้นประหยัดนะคะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายรถกระบะคันนี้โดยตรงค่ะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ถูกใจอย่างไรไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ